สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับก็ช่อง Super Biker Spark หนึ่งสามห้า นะครับ วันนี้ต่อจาก อี พี ที่รีวิวขาจับปั๊มหน้าไปนะครับวันนี้ จะพามารีวิว ขาจับปั๊มหลังนะครับ นี่อันนี้ไงโอ้ไม่ใช่อันนี้คือบูทนะครับ อันนี้จะเป็น งานขาจับ ปั๊มหลังห้อยล่างนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็น ตรงรุ่นของ Exciter นะครับ ทำไมถึงใส่ของ Exciter นะครับเพราะของ Spark หาไม่ค่อยเจอนะครับผมเลยต้องสั่งของ Exciter มาแทนนะครับแล้วดูดูงาน โอ้เสียหัวเลยงานตัวนี้น่าจะเป็นงานเวียดนามนะครับ ดูส่งของมาให้ดิ เต็มสิบนี่ให้สามพอเนี่ยดูดิงาน เหมือนของเก่าเก็บหรืออะไรอย่างนั้นอ่ะเนี่ยครับดู แล้วก็จะมีบูทให้หนึ่งตัวอันนี้คืองานแย่มาก แต่แต่อ่า หนาครับแข็งแรงเนี่ยดูดีโคตรหนา ประมาณสิบมิลได้ เนี่ย อันนี้ก็น่าจะได้ทำการ ขัดหรือเปล่าอาจจะได้ขัดใหม่เพราะว่ามันไม่สวยครับเนี่ยดู โอ้เสียดาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวขัดเองนะครับ ก็พาเพื่อนมาดูตัวนี้ครับตัวนี้จะเป็น อ่า จานขนาดจานนะครับสองร้อยยี่สิบมิลนะครับตัวนี้ อันนี้ก็น่าจะได้ไปให้ช่างเขาจัดการทำบูทอะไรใหม่ให้ใส่กับ เพลา ล้อหลังได้เพราะว่าตัวเนี้ยมันใหญ่เกิน ของ Spark เราน่าจะเล็กกว่านี้นะครับนี่ก็งาน อันนี้น่าจะเป็นงานเหมือนโบหรือเปล่า ดูดิ เสียดายครับถ้า ได้งานใหม่นี่ อย่างดีเลย เดี๋ยวรอรอตอนรถเสร็จนะครับอยู่บนรถว่ามันจะเป็นยังไง นี่ โอ้สวยจัดเลย นี่ แต่ว่า สภาพไม่ได้ต้องไปขัดนะครับ ก็ อี พี นี้ก็พาเพื่อนๆมาดูครับเป็นปั๊มหลังไม่ใช่ปั๊มหลัง อ่าเขาเรียกว่าคาลิเปอร์อ่าคาลิเปอร์ปั๊มเบรกหลังนะครับห้อยล่าง นะครับอันนี้จะใส่กับพวกปั๊มด้วง ปักข้างนะครับ พวกนี้ ใส่ได้ ขอจะเป็นปั๊มด้วงปักข้างนะครับแต่จำไม่ได้ว่าขนาดตัวเนี้ยจุด กึ่งกลางศูนย์กลางเนี่ยมันกี่มิลนะครับแต่ว่าปั๊มด้วงของพวกแบมโบ้แท้นะครับ ปั๊มเทียมก็ใส่ได้ครับถ้ามันขนาดเท่ากัน นะครับนี่ได้เลยสวย บอกเลยงานดีนะครับแต่ว่าอันนี้ที่ได้มาโอ้งานไม่ดีครับ เซ็งจัดเลยโอเค ก็ อี พี นี้ก็ พาเพื่อนๆมาชมประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากเพราะมันมีชิ้นเดียว เลยไม่ได้รีวิวนาน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปจะเป็นอะไรคอยติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ